ครับสวัสดีครับที่นี่ Banna Garage นะครับวันนี้มีโช้ค Ohlins มา service นะครับอันนี้เป็น Xadv เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ ก่อนที่เราจะทำการ ซ่อมนะครับก่อนที่เราจะทำการรื้อ เราก็ต้องนำมาล้างนะครับล้างให้คราบดินคราบฝุ่นนะครับ โช้ค ถูกติดตั้งมาในรถนะปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าจะต้องมีคราบดินคราบฝุ่นเพราะนั้นเนี่ยมันจะทำให้ ไปอุดตันได้นะครับถ้าเกิดว่า มันมีเศษดินเศษฝุ่นอยู่นะครับ เศษฝุ่นเพียงน้อยนิดนะฮะถ้ามันเข้าไปในระบบ ระบบทางเดินน้ำมันเนี่ยมันก็จะทำให้โช้คเนี่ย ทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับอาจจะผิดพลาดนะครับ โอเค ไปครับเดี๋ยวเราไปรื้อเป็นทำความสะอาดกันรื้อภายในมาเป็นชิ้นๆเลย ครับมาดูต่อที่โต๊ะทำงานกันนะครับอันนี้ก็เป็นโช้ค Xadv เจ็ดห้าศูนย์ นะครับอายุประมาณเท่าไหร่ สามปีนะโดยประมาณก็อาการก็รั่วนะครับจังหวะการปรับ rebound ตรงนี้ มันไม่มีเสียงหรือว่ามีเสียงแค่เบาๆนะครับก็คือโช้คคุณเนี่ยเริ่มเริ่มรั่วแล้วนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นอาการหนัก อาการหนักอยู่ในเลเวลสองนะครับ โช้คที่ไม่รั่วนะครับ service ตามวงรอบ สามหมื่น กิโล นะครับหรือสามหรือสองปีนะครับอันนี้ก็จะอยู่ในเลเวลหนึ่งเลเวลหนึ่งนี่ก็คือถอดล้างทำความสะอาด นะครับเปลี่ยนน้ำมันนะครับ เปลี่ยนแก๊สนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนอะไหล่แต่ถ้าเกิดว่ามีอาการรั่วเนี่ยก็คือต้องเปลี่ยนอะไหล่นะครับก็จะอยู่ในเลเวลสอง แต่เลเวลหนึ่งที่ผมทำเนี่ยก็ ล้างทุกชิ้นนะครับ เปรียบเสมือนเลเวลสองแค่ไม่ได้เปลี่ยนอะไหล่เท่านั้นเองนะครับ แต่ความจริงแล้วโดยปกติแล้วเลเวลหนึ่งเนี่ยเขาก็เขาก็จะไม่ถอดเป็นชิ้นๆขนาดนั้นนะครับเพราะว่า มันจะใช้เวลาค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้ก็เป็นโช้ค Xadv นะครับเป็นขี้โคลนมาเลยนะครับ ผมว่าอายุเนี่ยน่าจะมากกว่า น่าจะมากกว่าสองปี สามปีนะ เพราะว่าน้ำมันตัวที่ ใช้กับโช้คเนี่ยจริงๆแล้วมันจะมีความใสอยู่พอสมควรนะ สีมันจะใสนะครับ อันนี้เป็นขี้โคลนเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูนะฮะ ดำเลยแหละนะ คนที่ใช้มาแล้วยังไม่เคย service นะครับแนะนำให้รีบๆนะฮะรีบๆก่อนที่โช้คคุณจะกลายเป็น โช้คที่สึกหรอจนไม่สามารถที่จะทำให้มันดีเหมือนเดิมได้นะครับ ดีว่าอันเนี้ยผนังภายในมันก็ยังไม่ถึงขั้นว่าเป็นรอยนะครับ ชิมวาล์วนะครับ ชิมวาล์วที่อยู่ในโช้คนะฮะ ชิ้นส่วนมากมายนะฮะแต่ละแผ่นก็มีความกว้างความหนาไม่เท่ากันนะครับ ชิมวาล์วเหล่านี้ก็จะเป็นตัวกำหนดอัตรา flow นะครับของน้ำมัน นะครับเวลาลูกสูบโช้ค เคลื่อนตัวผ่านในกระบอกนะครับ ก็ฝากไว้เป็นข้อคิดนะครับงานเฉพาะทางนะฮะเราก็ควรที่จะไปร้านเฉพาะทางนะครับผมเคยเจอนะครับผมเคยพูดไปเมื่อ คลิปก่อนหน้านี้นะฮะผมเคย service โช้ค Ohlins โช้คหน้านะครับ ปรากฏว่าโช้คต้นนี้พี่ท่านหนึ่งนะครับ ได้มาหรือว่าเคยไป service ที่อื่นมานะฮะแล้วเขาก็ทำเข็มปรับ rebound หายนะครับกลายเป็นว่าโช้ค Ohlins ต้นนั้นนะครับโช้คหน้านะครับไม่สามารถที่จะปรับ rebound ได้นะครับ ก็กลายเป็นโช้คพิการไปนะครับ เกิดจากความไม่ชำนาญนะครับ แผ่นพวกนี้เรียงสลับกันก็ก็เละนะครับทำหายแผ่นหนึ่งก็เละนะครับโช้คคุณก็จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปนะครับ เพราะนั้นก็ พิจารณาเข้า ร้านที่ มีความรู้ความชำนาญนะอันนี้ก็เป็นน้ำมัน ใหม่นะครับดูเทียบดูสภาพนะของเก่าก็ ดำ ดำเป็นโคลนเลยนะครับ นี่ก็เป็น เป็นน้ำมัน ใหม่นะครับเห็นไหมฮะใสกิ๊กเห็นมองเห็นก้นกระบอกเลยนะครับก็เป็นโช้คที่เรา service เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็ test ให้ดูนะฮะแรงดันไม่ว่าจะ หมุนกี่คลิกนะฮะหนึ่งคลิกสองคลิกสามคลิกจะต้องมีเสียงดังชัดเจนแบบนี้นะครับ ถ้าโช้ค Ohlins ของใครที่หมุนแล้วไม่มีเสียงคลิกนะฮะแสดงว่าโช้คของคุณมีอาการเริ่มแรกของการรั่วนะครับ ถ้าโช้ครั่วมันจะหมุนแล้วมันจะไม่มีเสียงดังคลิกเหมือนจะหมุนได้แค่หนึ่ง สอง สามแล้วก็หายไปนะฮะซึ่งโช้คจริงๆแล้วเนี่ยหมุนได้ ยี่สิบคลิก แก๊สเราเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะ test แรงดันนะครับ ดูนะครับ นะฮะโช้คก็จะยืดขึ้นนะครับ เวลาเรากดลงไปนะครับ ดูนะครับ โช้คก็จะยืดขึ้นนะครับเพราะว่ามีแรงดัน นะครับแรงดันตัวนี้เป็นแรงดัน High Pressure นะครับ แต่ละรุ่น ไม่เท่ากันนะครับ ไม่มี spec sheet นะครับไม่มี Data ใส่มั่วๆโช้คคุณก็ มั่วๆนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นโช้คที่เรา service เรียบร้อยนะฮะพร้อมที่จะจัดส่งให้กับ ลูกค้านะครับอันนี้ก็เป็นน้องในกลุ่มนะครับ Ducati Hyper นะครับ สนใจก็ส่งมาซ่อมได้ด้วยน้ำมัน Ohlins และเครื่องมือของ Ohlins นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมในคลิปนี้ครับสวัสดีครับ